ตอนนี้เราได้รับรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวนารายณ์บนทางหลวงหมายเลขสี่กิโลเมตรที่สิบสามมีรถยนต์จอดพลิกคว่ำอยู่ คนขับเป็นผู้หญิงเสียชีวิตทันที และได้รับข้อมูลจากผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่า รถยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วสูง และเสียหลักตรงทางโค้งปีนข้ามเกาะถนนชนกับต้นไม้
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่จริงนี้เราพบกัน ไม่นานเกือบสัปดาห์ มันเป็นคืนฟ้าฝนโปรยกระหน่ำที่ข้างทางพบใครยืนอยู่ คอยโบกใต้ต้นไม้ ผมจึงจอดรับเพราะความเห็นใจ ให้อาศัยและนำเธอมา ที่หน้าแมนชั่นนี้ คิ้วงามปากสีชมพูยิ้มพราย เมื่อประสัยชอบใจรับฟัง เธออยากแอบสักทายผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่ฝั่งนั้นเธอพักอยู่ชั้นบนห้องสุดท้าย คุณจำได้ไหมหรือใครช่วยตาม อยากไต่ถามพบเพียงเห็นหน้า ก็จะอบอุ่นใจ